แน่มาแล้ว
ย่าได้ว่าเผาร้ายหรือบ่ได้ใส่ลง
นี่ของแสบ
ขอบใจยะ ของแซ่บเอาใส่นี่เด้อ
ไม่หยังเลยนี่
ตอนเปื่อยสิ้นเปื่อย
ก็เอิญเกาเหลา
กะเหลา
ตายตายตายดอด
เกาเหลาสดๆเนื้อ
แนวแสบแสบ มาเมือง Xaysetha พี่น้อง กินเอ่อปิ้ง หัวหมู <laughs> มีแต่ผู้สาว <laughs> เอ้าแล้วมีแต่ผัก
เลิกอยู่กันนะ
เนี่ยสมสมใช่ไหม สมป้า สมป้ายัง
ต้องต้อง
มาแล้วพี่น้อง ปิ้งหัวหมู เออ
เก่า
เมืองใดนี่เมืองใดนี่ว่าผู้สาวเมืองใดนี่
นี่หวะ
เออ
เมืองสีโคตร
อือ
อ้าว
อยู่นี่นี่นะ
ว่า Xaysetha
Xaysetha ใด
Attapeu
Xaysetha
เป็น Xaysetha นครหลวงได้
อ้าวจะว่าโนงจัน
อยากโหน่งได้หน่อยนึงเนาะ ขนาดว่าถึงไม้ยังโหน่งได้ไหมให้คือโหน่งกว่านี้
มา Xaysetha เมือง Xaysetha แขวงอัตตปือเด้อบ่แม่นนครหลวง นี่อยู่บ่อนนี่นี่อยู่บ่อนเพิ่น อันนั้น พิธีมอบอนุสาวรีย์พระเจ้า Xaysetha สิให้เบิ่งอาหารเด้อพี่น้อง อาหารหลาย สร้างหยัง บ่ ของกินบ่อึด เฮ็ดใหม่ๆเลย สั่งปุ๊บเพิ่นทอดให้เลย หลาย อยู่ต่อหน้ากับ อันนั้น สวนสาธารณะพระเจ้า Xaysetha ที่เฮ็ดใหม่นั่นแหละ ฮัดเองก็มากินอยู่นี่พี่น้อง กินกับผู้สาว มาแล้วมาแล้วพี่น้องแนวแซ่บมาแล้ว โอ้ยอันนี้นี่ ขาดบ่ได้บ่อันนี้นี่ ฮะ
ได้บ่วงหันเธอ ถ้ามีบ่วงก็อยากจะแซ่บได้ได้เพราะว่า
นี่
ทั้งหมดมีหาเต้น
จานดองนี่เด้ออันหนึ่ง
ทั้งหมดมีหาลังมันบอก
แนวแซ่บ
เดี๋ยวให้มาเพิ่ม
อาหารบ้านนะเฮา
ใหญ่ใหญ่ชีน้อยหนึ่ง ได้ว่าแม่ล่ะกล่องจะงาม
หาลัง ลังใหญ่มีสี่สี่ลังลังหน่อยมีลังหนึ่ง
ว้าวของกินบ่อึด
กล่องมาหา
ซ้ำสิกินขอแต่มีเงินพุ่นว่า
เบียร์ต้อง
ใครเจ้าเหรอ
โอ
เต้นกับตั้งตั้งอาหารตั้งหน่วย
ถ่ายเอาอาหารแต่บ่ได้ถ่ายเอา
หลาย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 พี่น้องแซ่บแซ่บโลดแน่นี่
แซ่บหลายบ่
เมา
แซ่บบ่เชื่อต้องลองซิมก่อน
เมา เมาแต่ทายใช่สิได้กินน้ำเขาจ้ะ แต่บ่
แซ่บร้านนี้แซ่บ
จักซื้อหานว่าแนวใดดอก
อาหารมาต้องมีชื่อ
ห้านนาสวน
ร้านเออ
ข้างติข้าง
ค้าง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 
ห้านา
หน้าเราบ่
ค้างค้าง ค้างบ่แม่นนะ
นาทั้งทาง
จักดอกพี่น้องเจ้าของหานเพิ่นก็บ่มาบ่เห็น
ไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของห้างเหรอ
บ่บ่สัมภาษณ์ดอก
อ่ะ
มาลินพี่น้องมาลินมาเฮ็ดเวียกนำก็เลยมากินนี่นะ
เลยมาไลฟ์สดโฆษณาอันนี้นี่แม่เพิ่นแถมให้ค่าไลฟ์สดเด้อ
ได้ซอง ได้ซองได้ซองนาที โปรโมทฮะ
นี่ เอามาที่เพิ่นแถมมาหา
แน่มาแล้ว
แน่ ผู้จากได้
ยาได้ว่าเผาร้ายแล้วบ่ได้ใส่ลง
นี
เออสะโพกว่า
่ของแซ่บเพิ่นเอามาให้
ขอบใจยะ
ของแซ่บเอาใส่นี่เด้อ
แม่นหยังล่ะนี่
นี่ก็ลงแล้ว
ใจ
ตอนเปื่อย
โอ
สิ้นเปื่อย
เกาเหลาก็เอิ้นเกาเหลา
้
กะเหล่า
ตายตายตายดอนจังซี่
เกาเหลาสดๆเนื้อ
แนวแซ่บแซ่บ
ไอ้คืออะไร แซ่บ
มาอัตตปือนี่บ่อยากเมื่อเด้อ
ผู้ใดกล้าไปไกลมากก็จะลืมแบเด้อ
เด้
ทีนี้เขาไปอยู่บ้านตัวย มาจากกายเก้าร้อยหนึ่งลักว่าไม่กัน
บ่ คันมาอัตตปือนี่สิมาสวนเจ้า Xaysetha นี่ตั้งแต่เทศบาลแขวงมาหาเมือง Xaysetha นี่จักหลัก
สิบหกลัก
ฮะ
สิบหกลัก
สิบหกหลัก
เจ้าไกลพี่น้องเจ้าไกล
บ่
ใกล้ๆบ่ใกล้ดอกพอไปพอมาอยู่
หอดปากเดียวเห็นหรอ
อ้าว หนทางเด้
ตั้งผู้ย่างเบิด
ดีบ่
โอ้ยคนทางผู้ยางเบิดดี
แน่มีไฟไฟเยื้องทางคักแน่
สะดวกสบาย มีไฟยังไฟ งามสะดวกสบาย
คักแล้วพี่น้องคักแล้วผู้ใดมาเด้อ
ปากทางโรงแรมมีครบ
อ่าอยู่ต่างแขวงก็ดีหรือว่าอยู่ต่างประเทศคันว่าโควิดหมดไปแล้วหวังว่าคือสิได้มาเที่ยวกัน
หาตำสมตำแซ่บที่เห็น
โอ้ กินบ่ถาเลยเนาะ
บ่ของแซ่บไปอยู่ทา
ต้องแซ่บ หัวมาเสน่ห์เมิดล่ะ
แซ่บอยู่บ่วะ
แซ่บมาแล้วเนาะจังกิน นั่งแต่เช้าๆจนป่านนี้ก็หนีไปหาดอื่น
หลายชั่วโมงแล้วเนาะนั่งเนี่ยเนาะ
แต่สิบเอ็ดโมง
แต่สิบเอ็ดโมง
แม่น
จนฮอดสามโมงแหละ
แม่นน่ะบ่แซ่บสิเหลือบ่
กินสองสุดล่ะ
เปลี่ยนซองสูตรเลยเด้ นี่เบิ่งที่สดนี่ อืม
ลืมลืมผัวแล้วมันแรกนี่
แซ่บ ลืมผัวอีหลีแล้วผัวบ่อยู่
หาตั้มสมลืมผัวอยู่ เออ ไอ้เรื่องหาตั้มสมลืมผัวเด้อเรื่อง
เคยได้ยินแต่ว่าหาดปิงแบลืมผัวมาได้ยินตำสมลืมผัวอีกแล้ว
โฆษณา
แซ่บน้อยอยู่แค่น้ำก่อน รับรองบ่ได้เสียโตแน่นอนเสียแต่เงิน
เขาเขาสิอยากมาอยู่บ่บัดนี้
ฟังซื้อห่านฟังซื้อห่านก็บ่อยากมาได้นี่นะ
บ่อันอันเขาสิอยากมาอยู่ผัวเขาหั่นสิบ่อยากให้มาเนี่ย
เนาะ ผัวนี่บ่อยากให้มานะมาแล้วลืมผัว
กินแล้วลืมผัวเพิ่นบ่อยากให้มาได้ผัวเพิ่นนี่